สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วครับอยู่กับช่องซอเดเซอร์ลำเพลิน Official นะครับกำลังสิซ้อมช่วงแรงครับพี่น้องเมื่อเพิ่นพากันเฮ็ดอิหยังทางนี้ ข้างเวที ขายดีใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะค่ะดีค่ะ
อ๋อ
นะคะ
โอ้มีแล้วตินี่
มีนะคะ
ปื๊ดเขาเท่าวันนอกแล้วเด้อร้านทางพี่
อุ๊ยอันนี้เขาได้เคลือบค่ะบานานาติดพวก
อิหยังก่อ
เขาได้เคลือบยัง
อุ้ยได้ฮอดได้ฮอดเคลือบติ <laughs> เอาชาเขียวให้แน่ อันนี้ก็ร้านน้ำพี่น้อง อร่อยมากนะนี่
อเมซอนเรียกพี่
อเมซอนเรียกพี่ เบิดระบอกไปในใกล้สิเบิดละติเหลือซะมีเต
เหลืออยู่ค่ะ
เอามาจากไม้มาเนี่ย
สองร้อยสี่สิบเหมือนเดิม
สองร้อยสี่สิบไม้
ตอนนี้เหลืออยู่
ไม้ละห้าบาทได้นี่พี่น้อง
แม่ไม่ละห้าบาทค่ะตอนนี้เหลืออยู่แปดสิบไม้ค่ะ มาทันกับท่านนะคะ
ไม่ได้พูดได้แต่มาอย่างนี้โอเค
โอ้ กำลังสะทวนพี่น้อง ตะเภามึงเฮ็ดหยัง
อีกสมัคร
ฝานมาหุ้งหยังคือฝานจังซั่น
จังว่า
คือสิได้ผัวนำหมู่ซั่น
แต่ผมใจผัวได้อย่างเถอะลูกสาวก็ดี
โอ้ได้แล้ว
บ่ได้ก็บ่เอา
อะไรพี่แอนยัง ได้แล้วมันบ่แม่นทะละได้
บ่ได้บ่ได้ยังโสด
แพนไปห้องผัวมันกันนะ <laughs>
ตัวเองนี่หลายคน
มีแฟนแล้วซุ่มเงียบนะนี่
สุ่มตัวมันบอกบ่ได้เนาะ
อุ๊ย อีโซอีโปะขาก
อันนี้ยังนี่
อะไรนะพี่แอน
วันนี้จะหาให้ยากหน่อยนะคะทุกคน
อ๋อแอนนี่ยุ่งมาก
อันนี้อยู่ในชาม ที่จะลูก
สายเขียวได้ไปนี่
ได้แล้วได้แล้ว
จักได้บ่ได้
ได้แล้วเพ้นเทให้เด้อเด้อเอายังตามโคโคโคกับโคอีกหาที่หาจ้า จากใครแล้วในชัดเจนนี่
เงินเข้าบัญชีหนูหลายหลายมื้อนี่
บ่
มันจะสาม
อ๋อน้องบิวตี้
สวัสดีค่ะ
นี่ที่เขาขโมยปิ้งแต่
แม่กินข้าวแล้วก็กินยา
ฮะ
กินข้าวแล้วก็จะกินยาเพิ่งไปฉีดยามา
ว่าสบาย
บ่สบายพี่น้อง
หมูหมูปิ้งอร่อยไหมคะ
เค็มเค็มมา
เข้ม
เค็ม
เอ้า
<laughs>
ใช่ว่าน้ำตาลมันเป็นแต่บางเวทสมัคร
ถ้าเป็นเกลือเตะ
เกียร์กัน ไม่ย้ำตาย ทั้งโรคตับทั้งโรคไตเป็นทั้งเคียง
บ่ ที่แรกเข้าใจว่าเกลืออัน บ่แม่นน้ำตาลไซอาเบต
เข้าใจว่าน้ำตาลเข้าใจว่าน้ำตาลทรายขาว
ว่าน้ำตาลนั่น น้ำตาลทรายแดงที่จริงแล้วเป็นทรายอาเบต
ถ้าเอาเบียดตาย มาตายแต่ข้างหมู
ผู้ใดคือกองดากใส่กล้องแต่ทางเทิง
ใช้ขนมนะคะ
มาแล้ว เดี๋ยวเขาโอนเงินให้เดี๋ยวตอนถ่ายคลิปอยู่แป๊บ
เขาไม่ได้บ้านเขาลากคู่เลยค่ะเขาไปฉีดยามา เบิ่งแน่
อืม โอ้แพ้ไข่เต็เนี่ย อีกสี่นาที อืม
เป็นไงมา
เออไปซ้อมเต้นต่อเนาะอีกสี่นาทีมาอีกขาดอีกสี่นาทีนี่ อุ้ย
ร้านค้าชุมชนสาวน้อยพี่น้อง
เออ เลิศเลิศหลาย
บันไดก็บ่ออกบ่ยังไง
เพิ่งเวทีก็กำลังซ้อมพี่น้อง
ป้ากินยาเข้าไปก็บ่บอกเหงื่อแตก
ยังก็
กินยาเข้าไปเหงื่อเหงื่อแตกเลย
ใครวัดเตะ
นั่นเราที่มันถือทางไปนี่
พี่กุ้งถือจักบาท เนอะปิดปากล่ะถือลายเตะ
คืออะไร เขาจะเอามาขี่รถเป็นบอ
อ๋อ เลขทะเบียนอย่าง
เจ็ดหกหนึ่งเก้า
เจ็ดหกหนึ่งเก้า เจ้าก็ซื้อหนึ่งหกทะเบียนรถผู้เจ้าของแต่มันออกเก้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง
ฟังโฆษณาก่อนจะได้เงิน
อ่ะ
ลงเอาลงเอา
เออ จะคลิปแล้วมันในใส่เบิ่งดู
เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาเขาว่าเปิดสั่งรายได้เนี่ย
ยังเก้าวันนี้เก้าแล้ว
ใส่
ยังยังอันนี้กำลังกำลังเปิดแหมต้องทำเป็นส่วนตัวก่อนแล้วก็มาเปิดเพราะตอนอัพอยู่เขาเห็นอย่างอื่นไหมพอได้นั่งว่างคันว่างสิเปิดไปเลย
อ๋อ
มันนี่บ่ค่อยปันไหนมันนี่บ่ค่อยปันไหนเนี่ยมันบอก แล้วกินนี่บ่ปันไหนวันนี้กินบ่ปัน
โอ้แต่นี่ก็บ่แห้งแล้วล่ะนี่เบิ่งนี่ครับนี่ก็บ่แห้งแล้วนี่
นี่คลิปนี้เธอคลิปนี้ใช่อยากให้เบิ่งคลิปนี้เดี๋ยว
ฟ้าพี่น้องบ่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงเอาลงเอาเวลาหมู่เราบ่ได้ถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมันจะมีอยู่คลิปเรื่องนี้นี่นี่นี่หกพันสองนี่ไหม
เออ
พวกเราอยู่กันแบบมิดนี่ไหม
เออ
ที่ไทยเจ้าของเต้นให้พี่น้องเบิ่งอยู่พี่น้องเบิ่งบ่
มิจฉาชีพ
พี่น้องเบิ่งบ่ไอ้สิร้อยทายทายแอนเต้นให้เบิ่งทายร้อยทาย
เออ
เราอยู่กันแบบมิดนะมิจฉาชีพ โอเคโยสามพันสามแน่หกพันสองแน่เนี่ย
เขียนแล่แล้ว เขียนแล่แล้ว
บางทีเขาอัพอยู่แล้วเขาบ่ได้อันนี้ไหม มันจะอัพอยู่แล้วเขางานกับเขาสิแม่ยางไปนั่นไปนี่มันก็ต้องแบบ ค่อยๆ ฝากเลยนะคะซอกุ้งลำเพลิน Official นะคะ
เออ
เป็นเรียนค่าโคตร พ่อที่มือนะตั้งแต่วันที่สิบแปด เริ่มในสิบแปด ก็โอนะ คนตามก็สี่สิบเจ็ด
เอออยู่
ขึ้นมือนี้ขึ้นมือนี้สองร้อยเพราะว่าเมื่อวานยังสี่ปัญหาอยู่
บอก เอาละครับพี่น้องและสำหรับคลิปนี้ก็ขอลำลาพี่น้องไว้สมีสกอนฝากพี่น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในเด้อครับสำหรับคลิปนี้กับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ